ตั้งแต่วันแรกที่พี่ปลูกกับพี่คิดเลยว่า พี่จะทาสีภูเขาหัวโล้นใหม่
อืม
เป็นสีเนี้ยสีดอกสีผลก็จะเป็นสีแดงเหลืองส้มชมพูบนดอย ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องโฟกัสเรื่องพ่อค้าคนกลางว่าเฮ้ยปลูกแล้วจะขายใครเขาจะไปรับซื้อไหมปลูกแล้วจะไปส่งที่ไหนไม่ค่ะ ตอนนี้ลูกค้าของทุกๆคนรออยู่ที่บ้าน หลายสิ่งหลายอย่างอ่ะ พอมันมีคนทำแล้ว ไม่ใช่ว่าเราทำไม่ได้ เหมือนตอนที่พี่เริ่มทำตัวนี้ อันนี้เป็นคีย์นะคะสำคัญมากนะคะ
สวัสดีครับ ผมเป็นเกษตรสัญจรออนไลน์นะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ สัปดาห์นี้นะครับเราจะได้คุยกับเจ้าของสวนกระบองเพชรกินได้นะครับ น้ำเพชรสวนกระบองเพชรกินได้ที่จังหวัดเชียงรายนะครับ กว่าที่จะมาเป็นสวนกระบองเพชรกินได้เนี่ย พี่เขาทำอะไรมาก่อน รวมถึงอัปเดตราคานะครับ แล้วก็เคล็ดลับการทำการตลาดออนไลน์นะครับ และที่พลาดไม่ได้เลยนะครับ เมล็ดพันธุ์พืชผักสวนครัวผลไม้นะครับ ตะวันต้นกล้านะครับ เมล็ดพันธุ์ดีคุณภาพเด่นนะครับ มีจำหน่ายแล้วทุกช่องทางของเกษตรสัญจรนะครับ และตอนนี้พี่เมย์นะครับอยู่กับผมแล้วนะครับ ไปคุยกับพี่เมย์กันเลยครับ พี่เมย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห วันนี้อากาศสดใสนะครับพี่
อากาศดีหลังจากพายุวันสุดท้าย คาดว่าจะไม่มีแสงปรากฏว่าแสงดีมาก
ครับ
โชคดีมากเลยค่ะสำหรับรายการเกษตรสัญจรที่เข้ามามาตรงวันเลยค่ะ
โอ้โฮ ครับ พี่เมย์ครับ อยากให้พี่เมย์แนะนำตัวนิดนึงครับว่าพี่เมย์ทำอะไรมาก่อน ก่อนที่จะมาทำการเกษตรครับ
สวัสดีค่ะเมย์นะคะออนอุมาค่ะ ก่อนหน้านี้ก็เป็นลูกเกษตรกรธรรมดาที่เรียนหนังสืออย่างเดียวนะคะ เรียนวิศวะเครื่องกลค่ะ แล้วก็ทำงานในสายงานวิศวกรรมนะคะ เนื่องจากการทำงานในออฟฟิศมานานๆน่ะนะคะ บวกด้วยสภาพร่างกายเราไม่พร้อมนะคะ หลายอย่าง เราก็อยากออกจากงานด้วย อยากกลับบ้านด้วยนะคะ เราก็หาทำธุรกิจหลายอย่างเลยค่ะ ขายอาหารก็ยังเคยนะคะ จนไอ้ปัญหาสุขภาพเนี้ยมันก็ยังไม่จบไม่สิ้น มันทำให้เรา เอ๊ะ เวลาคิดอะไรเนี่ย เราก็จะคิดในเรื่องของสุขภาพ การดูแลสุขภาพและเราก็หาข้อมูลในเรื่องของพืชสุขภาพนะคะ
ครับ
แล้วก็ครอบคลุมธุรกิจอื่นๆ ซึ่งเราก็ได้มา ซึ่งคือตัวนี้นะคะ กระบองเพชรกินได้
เข้าทางมากเลยพี่เมย์ คน คนที่ตามเกษตรสัญจรส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่ทำงานในเมือง แล้วก็แบบว่าสักวันหนึ่งเขาอะก็อยากกลับไปอยู่ที่บ้านแล้วทำเกษตรง่ายๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ อ่า ในส่วนของสายพันธุ์ที่พี่เมย์ปลูกที่ ที่ ที่สวนนะครับ มี มีพันธุ์อะไรบ้างครับ
เราปลูกทั้งหมดเนี่ย เก้าสิบ กว่าสายพันธุ์ แต่
อืม
ไม่ใช่กระบองเพชรที่มันกินได้ทั้งหมด ส่วนที่เหลือนั้นน่ะจะเป็นแบบมะรุ่งแบบประดับหรือเป็นโอพันเทียแบบประดับนั่นเองนะคะ
ครับ อืม
แบบที่กินได้อะค่ะ เราปลูกอยู่ประมาณ สิบ สายพันธุ์เองนะคะ
ครับ
อย่างอันเนี้ยเป็นสายพันธุ์ยอดนิยมสายพันธุ์หนึ่งที่รู้จักกันทั่วโลกนะคะ โอพันเทียฟิคัสอินดิก้านะ
ครับ
แล้วอย่างอันนี้โอพันเทียฟิคัสอินดิก้าวาเดโคมานาค่ะ
ครับ
แล้วก็มีอีกนะคะ กลุ่มโอพันเทียฟิคัสอินดิก้าเหมือนกันค่ะ เป็นโอพันเทียฟิคัสอินดิก้าวาเอเนมิกแทบจะไม่มีหนามนะคะ ก็คือประสบความสำเร็จในการพัฒนาสายพันธุ์ให้ไร้หนามมากที่สุดนั่นเองนะคะ
อืม
กลุ่มอินดิก้าเนี่ยเรามีสามสายพันธุ์นะคะ แล้วก็มีกลุ่มโรบัสต้า แล้วก็กลุ่มอื่นๆด้วย สามตัวนี้ที่ให้ดูเมื่อกี้ ผลใหญ่รสหวานค่ะ ผลจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ
อืม
โอพันเทียฟิคัสอินดิก้าตัวนี้เขาจะมีหลายสีผลมากๆค่ะ
ครับ
ก็มีขาว จริงๆมีขาว เขียว เหลือง ส้ม แดง แบบแดงข้างในนะคะ แล้วก็แดงจัด แดงทั้งผลเลย แล้วก็ม่วงนะคะ แล้วก็แต่ละที่ก็จะมีเฉดแตกต่างกันไป แล้วแต่สารอาหารที่เขาได้รับอะค่ะ แต่
อืม
อย่างสายพันธุ์เดคูมาน่านะคะ ตอนนี้ที่เห็นในโลกเนี่ยเห็นอยู่สามสี แต่สวนเรามีสีเดียวคือสีแดงนะ
ครับ
ในโลกนี่มีสีแดงนะคะ แล้วก็สีเหลืองเห็นที่เปรูนะคะ แล้วก็ที่จีนมีสีขาวค่ะ อินามิสนะคะ ที่สวนเราเป็นสีขาวอย่างเดียวนะคะ
อืม
ในโลกนี้มันยังมีคนที่แถบเปรูปลูกสีส้มนะคะ ด้วย แล้วก็มีเม็กซิโกเห็นเขาปลูกมีสีชมพูค่ะ รสชาติของสามสายพันธุ์เนี้ยหวานเหมือนกัน หอมเหมือนกันค่ะ ส่วนในกลุ่ม โรบัสต้า ซึ่งเป็นแผดสีฟ้า แบบนี้จะเป็นสีฟ้านะคะ อันนั้นมันจะออกรสชาติแบบเบอร์รี่นะคะ
อา
เป็นหวานอมเปรี้ยวแบบเบอร์รี่ฉ่ำๆเลยนะคะ
อืม
แล้วก็มีกลุ่มของสตริต้า พวกนั้นจะเปรี้ยวเลยค่ะ แล้วอมหวานนิดหน่อย
นอกจากผลสุกแล้วพี่ ตัว ตัวต้นเขาเนี่ย เอา เอาไปทำอาหารได้ด้วยเปล่า?
ใช่ คือตราบใดที่เคี้ยวหรือใช้ประโยชน์ได้
อ๋อ
การใช้ประโยชน์บางทีเราไม่ได้เคี้ยวใช่ป่ะ
อืม
อย่างเช่นรากเขาอะค่ะ
ครับ
อย่างเงี้ย รากเขานะคะ ต้มแก้ปวดเมื่อยนะคะ
ครับ
แล้วก็ดอกของเขาอะนะคะ อ่า เพื่อนที่มาจากต่างประเทศเขาบอกว่าดอกของเขาเนี่ย เก็บไปทำชาดอกอะค่ะ กิน สามถึงสี่
ครับ
วัน พวกไขข้ออักเสบเกาต์เนี่ยค่ะ ดีขึ้นนะคะ
อืม
อันนี้ก็ต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมต่อนะคะ ก็มีความหมายว่ากินได้นะคะ
ครับ
ผลถ้าเรากินดิบมันก็จะเหมือนกินกินแผดนั่นเองนะคะ แผดที่เรากินก็จะเป็นแผดอ่อน
ครับ
มีใบเล็กๆขึ้นตามตาหนาม แล้วเราก็จะเฉือนใบออกกินได้อย่างใบแก่ๆเลยอ่ะที่เราเคี้ยวไม่ได้นะคะ
อืม
เขาก็จะมีการเอาหนามออกตากแห้งแล้วก็บดผงค่ะ แล้วก็เอาไปทำ อ่า พวกเวชสำอาง พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำเครื่องสำอาง ทำอาหารเสริมอะไรพวกนี้ค่ะ
อืมครับ
ก็คือทั้งต้นเลยใช้ได้ ก็ยกเว้นหนามอย่างเดียว
<chuckles> ธรรมชาติของต้นกระบองเพชรกินได้อะครับพี่เมย์ เป็นยังไงบ้างครับ?
เขาชอบแสงนะคะ ไม่ได้ชอบความร้อน ซึ่งตรงเนี้ยมันอาจจะมีความ
ครับ
ความเข้าใจคลาดเคลื่อนอยู่นิดหน่อยที่คนจะเข้าใจว่า
อือ ๆ ๆ
เฮ้ย เขาปลูกแถวทะเลทราย มันต้องชอบร้อน อะไรเงี้ย
อืม
คือเขาไม่ได้ชอบร้อนนะคะ เขาชอบแสงค่ะ
ครับ
อุณหภูมิที่เขาชอบจริงๆประมาณ
อืม
ยี่สิบห้า องศาอะไรประมาณเนี้ย แต่ร้อนเขาทนได้
อ๋อ
แล้วเขาไม่ได้ชอบแล้ง เพียงแต่ว่าเขาทนแล้งนะคะ
ใช้น้ำเยอะไหมพี่ ทั้งสวนของเราอะ?
น้ำเหรอคะ แทบจะไม่ได้ใช้เลย
ครับ
ใช้ตอนปลูกใหม่
อ๋อ
แต่ถ้าปลูกใหม่ฤดูฝนเนี่ย ก็คือไม่ต้องใช้เลยก็ได้ เพราะว่าปริมาณน้ำฝนบ้านเราอะค่ะ
อ๋อ
ประมาณ พันห้าร้อย ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าในพื้นที่กึ่งแล้งที่เขาปลูกค่ะ
อืม
ประมาณน้อยกว่า หกร้อย มิลลิมิลลิเมตรต่อปีนะคะ อย่างนั้นมันก็จะมีการให้น้ำหยดให้อะไรบ้าง
ครับ
แต่บ้านเราอ่ะ
อืม
มัน มันเกินละ พูดถึง
ครับ
มันไม่ต้องให้เลยก็ได้ ถ้าเราปลูกช่วงหน้าฝนเนี้ยนะคะ ถ้าจะจัดการให้ดีมากๆเลยนะคะ ก็สามารถรดน้ำทุก ยี่สิบเอ็ด วันถึง สามสิบ วันได้ค่ะส่วนดินนะคะ
ซึ่งมันก็เหมาะกับ สำหรับคนที่แบบอยากไปทำเกษตรที่บ้าน แต่ว่ายังไม่พร้อมใช่ไหมพี่?
ใช่ เราสามารถที่จะไปปลูกไว้ก่อน นานๆเราไปดูแลที หรือนานๆจะจ้างคนไปดูทีได้ เห็นไหมคะ อันนี้คือเราสามารถที่จะปลูกไว้ได้
ครับ
หญ้าคลุมจนมองไม่เห็นเลย ปลูกทิ้งไว้ หลังจากที่เขาติดแข็งแรงดีแล้ว เขาเลี้ยงตัวเองได้ ดินเนี่ยนะคะ ได้หมด ยกเว้นดินเหนียว หรือที่ลุ่มน้ำขังนะคะ
อา ครับ
เพราะถ้าเป็นดินเหนียวหรือที่ลุ่มน้ำขังเนี่ย รากมันจะไปไม่ดี แล้วมันก็จะจะโดนน้ำมากไป
อา
จริงๆไม่ใช่ว่าเขาโดนน้ำไม่ได้นะ แต่บ้านเราอ่ะมันร้อน ความร้อนมากับน้ำอะค่ะ
ครับ
มันจะลวกค่ะ ต่างประเทศที่เขาปลูกอะสเปคดินต่ำกว่าเราอีก
ครับ
สเปคดินเขาเนี่ยวิจัยกันมาแล้วว่าดินแย่ๆเขาก็โตแล้วเขาก็ให้ผลผลิตนะคะ
อืม
ดังนั้นบ้านเราเนี่ยเป็นดินที่ค่อนข้างมีซากพืชซากสัตว์เยอะกว่าพวกพื้นที่แล้งหรือพื้นที่กึ่งแล้งนะคะ เรามีสารอาหารอยู่เยอะมาก เราปล่อยเขาทิ้งไว้
อืม
ส่วนอายุสัก สองสาม ปีเราค่อยกลับมาดูแลเพื่อทำให้เขาติดดอกติดผลอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ
พี่เมย์มีแนะนำไหมระยะห่างระหว่างต้นนี้ปลูกเป็นแบบว่าสับหว่างปลาไหม หรือว่าแบบเป็นแนว แนวตารางได้เลย
ถ้าสับหว่าง สามคูณสาม ดีที่สุดค่ะ หมายถึงว่าใช้พื้นที่น้อยที่สุด
อืม
ระยะที่ดีที่สุดจริงๆ
ครับ
ห้าคูณห้า เมตร เพื่อไม่ให้บังกัน เพื่อให้เขาโปร่งแบบนี้นะคะ ก็ควรจะเป็น ห้าคูณห้า ดีที่สุดเลย สามารถเอารถเข็นเข้าได้อะไรเข้าได้
พื้นที่ของพี่เมย์ที่ใช้ปลูกนี่ประมาณพื้นที่ใช้เยอะไหมพี่?
ตอนนี้ปลูกอยู่ประมาณสี่ไร่ค่ะ
อา พี่เมย์ครับ เราใช้เวลาเท่าไรในการปลูกนะครับ จนกว่าเราจะได้เก็บเกี่ยวเอาผลสุกมาขายอะครับพี่
ประมาณสามปีค่ะ ตัดแผดมาแล้วก็ชำไว้จนเป็นกิ่งก้านสาขาแล้วเอาไปลงปลูก ประมาณสามปีแต่คำว่าประมาณนี้ขึ้นอยู่กับการดูแล
สามปี
ถ้าเราตัดแต่งกิ่งนะคะ
อืม
ถ้าเราใส่ปุ๋ยบ้าง ในตอนที่ใส่ปุ๋ยก็คือเป็นการให้น้ำไปด้วย แบบนี้เขาก็จะสะสมอาหารเร็วขึ้น
ครับ
สองสาม ปีเนี่ยติดผลอยู่แล้วค่ะ ต้องเรียกว่าตัวนี้ลงทุนน้อย
ครับ
น้อยยังไงทำไมกิ่งพันธุ์แพง
อืม
ลงทุนแค่กิ่งพันธุ์ก็พอ
อา
ปลูกไว้ยังไงก็ได้
ครับ
แล้วไม่ว่าจะไม่มีน้ำรดอีกเลย หรือไม่ว่าหญ้าจะขึ้นท่วมแค่ไหน เขาไม่ตาย โรคเขาก็รักษาตัวเองได้หายนะคะ
อืม
ก็คือตราบที่ไม่สลายหายไปทั้งต้นนะคะ เขาจะยังกลับมาได้อยู่ อย่างเขาเกิดเหตุอะไรขึ้น ตายตรงนี้เน่าอย่างนี้นะคะ ก็แค่กวาดเอาที่เน่าออกนะคะ
อา
แค่กวาดเอาที่เน่าออก เอาน้ำล้างนะคะ แล้วถ้ามันลอยอยู่บนฟ้าก็ยัดลงไป ก็คือเขาก็งอกรากได้ใหม่
ครับ
เรียกได้ว่าเป็นไม้ที่ไม่มีวันตายก็ได้นะคะ
อืม <chuckles> ครับ เขามีโรคแล้ว เขามีศัตรูพืชไหมพี่ แมลงหรือว่ามี อ่า นกหนู อะไรอย่างงี้ เขากินไหม?
อ๋อมีค่ะ ศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดที่ผ่านมาเนี่ย กินผลไปร้อยกว่าลูกนะคะ
อ๋อ
กระรอกค่ะ
โอ้โฮ อันนี้เราก็คือห่อพลาสติกไว้เหรอพี่ มัน มันไม่ร้อนใช่ไหม?
ห่อเพราะว่ากระรอกอะค่ะ นี่หนีกระรอกค่ะ
อ๋อ <chuckles> กระรอกอืม
กระรอกนะคะ แล้วก็นี่เห็นเห็นรอยไหมคะ
ครับ
อันนี้หอยค่ะ
ครับผม
ค่ะค่ะ
โอ้โฮ หอย มันขยันนะพี่ มันขึ้นไปได้ไงอะ
อุ้ยมันเนี่ยเนี่ยนี่ก็หอยค่ะ เหมือนกับพืชทั่วไปเลยก็คือมีหนอนนะคะ มีแมลง มีหอยนะคะ แล้วก็มีกระรอกค่ะ
ครับ ครับ
แล้วโรคก็จะมีเชื้อราค่ะ แต่ที่สวนเนี่ยสองปีที่ผ่านมาไม่ได้ทำอะไรเลย ทั้งปุ๋ยทั้งยาทั้งอะไรไม่ได้ทำอะไรเลย นี่คือธรรมชาติมากเพื่อนที่ต่างประเทศลูกค้าที่เพิ่งซื้อไปล่าสุดเขาเป็นคนเมาตาเขาบอกป่าแถวบ้านเขาเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลย
ครับ อ๋อ
ไม้มันแก่มากแล้วมันสะสมอาหารเยอะมากแล้ว ต้นอายุแปดสิบปีร้อยปีค่ะ
ครับ ครับ
มันแปลว่าอะไร แปลว่าไม่ต้องปลูกซ้ำค่ะ แค่ตัดแต่งบ้าง ดูแลบ้างนานๆที ลดการลงทุนให้เกษตรกรด้วย ไม่ต้องปลูกแบบ เดี๋ยวปลูก เดี๋ยวทิ้ง เดี๋ยวปลูก เดี๋ยวตัดทิ้ง
ครับ
ลงทุนในส่วนของการพัฒนาทำให้ดีขึ้น ทำให้
อืม
สมบูรณ์ขึ้น ทำให้สวยขึ้น ทำยอดได้มากขึ้น การตลาดได้มากขึ้น จะดีกว่าค่ะ ความดก ความหวาน ความใหญ่ของผลนะคะ ขึ้นอยู่กับการใส่ปุ๋ยทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยแบบอินทรีย์
อืม
หรือว่าเป็นปุ๋ยแบบเคมีนะคะ
แล้วในส่วนของราคาครับพี่เมย์ ราคาที่เราขายผลนี่เราขายยังไงครับ?
ตอนนี้ยังขายอยู่ที่ผลละ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย บาท ขึ้นอยู่กับขนาดนะคะขนาดปกติ
โอ้
ถ้าโตอ้วนๆอย่างเงี้ย
ครับ
ก็จะขายที่ สามร้อย นะคะ
โอ
แล้วก็
้
ปกติปกติไซส์ปกติเนี่ยจะประมาณ สองร้อยห้าสิบ จะเป็น สองร้อยห้าสิบ ตอนนี้นะคะ
ครับ มีขายตลอดทั้งปีเลยไหมพี่?
ไม่ค่ะ มันมันทยอย มีนาเริ่มมา
ครับ
เมษาเริ่มมา พฤษภาเริ่มมา มันจะทยอยออกดอกแบบนี้ แล้วก็ทยอยสุกแบบนี้เหมือนกัน อยู่ที่ช่วงเวลาประมาณ
อืม
สาม เดือน
ตอนนี้พี่เมย์ทำตลาดช่องทางไหนบ้างครับ?
ตอนนี้เราทำออนไลน์ทั้งหมดนะคะ ไม่ได้ขายที่หน้าสวน ทำตลาดออนไลน์เราก็จะมีเว็บไซต์ของตัวเองนะคะ
อือฮึ
ediblecactusfarm dot com หรือ openteer thailand dot com นะคะ แล้วก็จะมี
ครับ
Facebook ค่ะ เป็นหลัก เราเกิดที่ Facebook นะคะ แล้วก็มี Shopee Lazada นะคะ แล้วก็ตอนนี้ที่มาแรงที่สุดก็จะเป็น TikTok ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังทยอยลงขายค่ะ
อ๋อ
ฝากช่องทาง TikTok ด้วยนะคะ น้ำเพชรสวนกระบองเพชรกินได้ ผลิตภัณฑ์ที่เราขายนะคะ ก็จะมีแพดออนนะคะ ที่เราไปทานนะคะ ที่เรียกว่าโนปาลนะคะ แพดละ สองร้อยห้าสิบ พูดง่ายๆว่ากิโลละ
ครับผม
หนึ่งพันสี่ร้อย นะคะ แล้วก็ขาย้ส่งเนี่ย
โอ
เริ่มที่ ห้า กิโล กิโลละ เก้าร้อย อะไรแบบนี้ แล้วก็ขายแพดแก่แบบนี้
ครับผม
อ้วนๆหนาๆอย่างนี้นะคะ เป็นกิ่งพันธุ์นะคะ
ครับ
ทาน้ำยาให้พร้อมปลูก แล้วก็ขายต้นที่ติดรากแล้วนะคะ
อืม
แบบนี้แหละ แต่ติดรากแล้ว แล้วก็ขายลักษณะทรงพุ่มใหญ่ไปเรื่อยๆ
ครับ
จนถึงต้นใหญ่
ครับผม
แล้วก็ขายเมล็ดด้วย ก็คือครบวงจรค่ะ ขายทุกอย่าง ถ้าซื้อหลายต้นแบบนี้นะคะ อย่างเช่นต้นนี้เนี่ย เก้าหมื่นนะคะ รวมปลูกให้ด้วยนะคะ
ครับ โอ้ อยากให้พี่เมย์แนะนำนะครับ สำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นในการปลูก เขาควรที่จะเตรียมตัว แล้วก็ อ่า มีการวางแผนยังไงบ้าง
คือเราต้องคิดก่อนว่าเราสนใจสนใจตรงส่วนไหนของเขานะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยนอกจากมีคุณสมบัติทางยาแล้ว หนึ่ง กินอร่อยแล้ว สอง นะคะ ต้นสวยแล้ว สาม นะคะ แล้วก็มีน้อยในไทยแล้ว สี่ นะคะ เป็นของแปลก เป็นของน่าสนใจ ห้า นะคะ คือคุณสนใจด้านไหน คุณเป็นนักกินหรือเปล่า เราก็คงจะ generate เรื่องการกินและลูกค้าของเราก็น่าจะเป็นขาเดียวกัน
อืม
ซึ่งเป็นคนชอบกิน ถ้าเราทำนะคะ เราคิดในเรื่องนี้มีศัพท์เหล่านี้ เวลาเราเขียนคอนเทนต์ เวลาเราพูดถึง หรือเวลาเราถ่ายคลิป เราก็จะถ่ายคลิปในเรื่องนี้ นี่เป็นการคิดว่าตลาดของเราเป็นตลาดแบบไหน นี่คือตลาดอาหาร ถูกไหมคะ แต่ถ้าเพื่อนๆสนใจ
ครับ
อ่ะ ดูค่ะ ทรงต้น หลายคนชอบ เพราะว่าทรงต้นเขาดูโอ่อ่า ใหญ่โต สวยงาม แล้วก็ปลูกให้อลังการได้เลยนะคะ ชอบความสวยงามแบบนี้
ครับ
จัดสวนสวยแบบนี้นะคะ ก็สามารถไปในแนวการปลูกหลายต้น หรืออย่างเราจะขายพันธุ์อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เราก็ต้องศึกษาสายพันธุ์นะคะ ศึกษาการปลูก ศึกษาการดูแล แล้วก็นำเสนอในเรื่องของสายพันธุ์นี้เป็นยังไง สายพันธุ์นั้นเป็นยังไง เราโฟกัสจุดไหนลูกค้าเราก็จะเป็นกลุ่มนั้นนะคะ แล้วก็ไปเช็คกับ Google ด้วย อ่ะ เหมือนตอนที่พี่เริ่มทำตัวนี้
อืม
ถามว่าทำไมถึงจับตัวนี้
ครับ
อาหารสุขภาพมีเยอะแยะเลย
ครับ
ก็ไปลองดูค่ะใน
อืม
Google อันนี้เป็นคีย์นะคะ สำคัญมากนะคะ สำหรับคนที่เพิ่งจะเริ่ม เพราะว่าอะไร เพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างอ่ะ มันมีคนทำแล้วนะคะ พอมันมีคนทำแล้ว ไม่ใช่ว่าเราทำไม่ได้ ขึ้นอยู่กับความแกร่งของเราและความรู้ของเรา
อืม
แต่ทีนี้ที่พี่เลือกตัวนี้เพราะว่าพี่ไป search keyword ใน Google นะคะ กระบองเพชรกินได้ ยังไม่มีคนทำจริงจัง คำว่ายังไม่มีคนทำจริงจัง มันมีนิยามอยู่ว่า search Google ปุ๊บ ไม่มีเว็บไซต์หลัก
ครับ
จะเป็นโพสต์บ้าง จะเป็นอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆ ซึ่งเป็นลิงก์รอง อันนี้ไม่มีเว็บไซต์หลักทำเลย
อือฮึ
ไม่มีใครทำเลย อันเนี้ยน่าทำ น่าทำยังไม่ ยังไม่ตัดสินใจทำ อีกอย่างที่ตัดสินใจทำ คือเรา search คำว่ากระบองเพชรกินได้ปุ๊บเนี่ย มีคนค้นหาเยอะ
อื
มีคนค้นหาเยอะหนึ่ง
ม
สอง ยังไม่มีใครทำหรือคนทำน้อยนะคะ แล้วก็สาม เป็นเรื่องที่เราสนใจหรือเราจะขยี้ขยายได้ ถ้าสามอย่างเนี้ย คือน่าทำ น่าเริ่มทำค่ะ ถ้าคุณพบว่าคุณครบตรงนี้แล้ว คุณก็เลือกทำได้อะไรก็ได้ค่ะ
โอ้โฮ สุดยอดเหมือนการเรียน Marketing ออนไลน์เบื้องต้นเลยนะพี่
ซึ่งพี่เลือกทำกระบองเพชรกินได้
<chuckles> อยากให้พี่เมย์นะครับให้กำลังใจเกษตรกรไทยทั่วประเทศนิดหนึ่งครับพี่
ที่ผ่านมาเนี่ยเราพบว่าเกษตรกรมักจะน้อยเนื้อต่ำใจเนาะ แต่ตอนนี้ไม่ใช่นะคะ ตอนนี้เป็นยุคทองของเกษตรกรนะคะ จะเป็นเกษตรกรรุ่นเก่าก็ตาม ซึ่งมีความรู้ความสามารถครบครัน หรือเกษตรกรรุ่นใหม่ รุ่นลูกรุ่นหลาน ตอนนี้เป็นยุคทองแล้ว ทำไม เพราะว่าข้อมูลอยู่ที่คนรุ่นเก่านะคะ ความสามารถอยู่ที่คนรุ่นใหม่นะคะ เอาไปทำโซเชียลค่ะ ตอนนี้บอกเลยนะคะ เพื่อนๆทุกคนที่คิดทำเกษตรหรือเป็นเกษตรกรอยู่นะคะ ไม่ต้องสนใจ มือที่สอง หรือที่เรียกว่าพ่อค้าคนกลาง
ครับ
ไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องโฟกัสเรื่องพ่อค้าคนกลางว่า เฮ้ย ปลูกแล้วจะขายใครเขาจะไปรับซื้อไหม ปลูกแล้ว เอ่อ จะไปส่งที่ไหน ไม่ค่ะ ตอนนี้ลูกค้าของทุกๆคนรออยู่ที่บ้าน เพื่อนๆไปเริ่มที่ TikTok นะคะ ง่ายที่สุด วันนี้นะคะ ให้เด็กๆลูกหลานในบ้านนะคะ ช่วยในเรื่องของโซเชียล เอาข้อมูลการปลูกการดูแลต้นไม้นะคะ ซึ่งดูแลยากกว่ากระบองเพชรอีก แล้วก็มานำเสนอนะคะ มาไลฟ์บ้าง มาทำคลิปบ้าง แบบนี้นะคะ ไม่ยากค่ะ ลงมือเลย
ครับผม แล้วพอตอนเรากลับมาบ้านแล้วอะพี่ พี่มีความสุขหรือว่าชีวิตมันดีขึ้นยังไงบ้างช่วยแชร์นิดหนึ่งครับ
มันตอบโจทย์มาก มันผ่อนคลายนะคะ เวลาเป็นของเรานะคะ เราจะทำอะไรตอนไหนก็ได้นะคะ เราจะทำเป้าหมายยังไงก็ได้นะคะ เราก็มีรายได้ด้วย เป้าหมายงานตัวเนี้ย ไม่ได้แค่ว่าทำเป็นอาชีพของเรา ตั้งแต่วันแรกที่พี่ปลูกกับพี่คิดเลยว่า พี่จะทาสีภูเขาหัวโล้นใหม่
อา
เป็นสีเนี้ย ต้นสีนี้แล้วผลสี
ครับ
สีดอกสีผลก็จะเป็นสีแดงเหลืองส้มชมพูบนดอย ตั้งใจแบบนี้นะคะ
อืม
ก็คืออยากให้มัน positive และ positive ไปเรื่อยๆ positive ในใจของคนนะคะ แล้วประโยชน์ของเขาเยอะจริงๆ ดีเหมือนอาหารเสริมแต่ไม่ได้ไปวิเคราะห์สังเคราะห์อะไร ก็คือเป็นธรรมชาติ
อา
ไม่ใช่แค่อุตสาหกรรมอาหาร
อืม
พวกคอสเมติกก็ได้ ยาก็ได้นะคะ คือถ้ากินอันนี้ช่วยลดการใช้ยาได้อีกนะคะ
อืม
เราตั้งใจศึกษาจริงๆ ทำจริงๆ เพื่อให้คนไทยอะค่ะ ได้นำตัวนี้ไปใช้ไปทำอาชีพทำประโยชน์จริงๆ แล้วพอเราทำมาเนี่ย มันตอบโจทย์เราในทุกๆด้าน เราก็เลยคิดว่าด้านเนี้ยอย่างเงี้ยโอเคแล้ว ดีมาก
โอเค ขอบคุณพี่เมย์มากครับ
นะคะ
วันนี้สนุกมากครับ
ขอบคุณมากค่ะคุณเป้ง
ครับสวัสดีครับ
ไว้มานะคะ
ได้ครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปติดต่อพี่เมย์ได้ตามช่องทางที่พี่เมย์ให้ไว้ได้เลยนะครับ และเช่นเคยนะครับ เกษตรสัญจรออนไลน์นะครับ สนับสนุนทุกความฝันในการทำเกษตรนะครับ อยากให้ทุกคนมีไอเดียนะครับ แล้วก็มีกำลังใจในการทำเกษตร และถ้าคุณอยากคุยกับเกษตรสัญจรออนไลน์นะครับ สามารถทักแชทเข้ามาได้นะครับ และผมอยากจะรบกวนทุกคนนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางของเกษตรสัญจรด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ ไอเดียการทำเกษตร เคล็ดลับการทำเกษตรดีๆ ขอบคุณที่ติดตามจนถึงตอนนี้นะครับ ผมเป้งเกษตรสัญจรออนไลน์ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกการติดตามและการรับชมนะครับ คลิปความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเกษตรเรายังมีเยอะแยะมากมายเลย สามารถกดตามได้เลยนะครับ ตอนนี้เลยนะฮะแน่นอนครับ ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกแพลตฟอร์มของเกษตรสัญจรด้วยนะครับ แล้วก็ไม่พลาดอย่าลืมกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ เราจะตามไปถึงหน้าจอมือถือของทุกคนเลยครับ